สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดถึงเวลาจัดการระบอบประยุทธ์ ฝ่ายค้านฉวยจังหวะสภาล่ม จี้จุดตายประยุทธ์ยุบสภาลาออก เพียงแค่สัปดาห์แรกในการเปิดเทอมการเมือง ภาคที่ 2 องค์ประชุมในสภา ก็จวนเจียน จะล่มแหล่ไม่ล่มแหล่ แม้ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา จะกุมเสียงข้างมากในสภาก็ตาม นับเป็นตัวเลขกลมๆ 260 กว่าเสียงหลังสสในรัฐบาล โดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปหลายราย ขณะที่ฝ่ายค้านยังยืนยันตัวเลขเดิม 212 เสียง ส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ 50 เสียง หากนับตัวเลขเชิงปริมาณรัฐบาลอยู่ในภาวะเหนือน้ำ แต่ในความเป็นจริง ความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ อันเป็นศึกพลเอกปะทะร้อยเอกพลเอกประยุทธ์กับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ผลักให้สภาประยุทธ์อยู่ในสภาพงอนแง่น ด้วยเกมการเมือง ชิงไหวชิงพริบ ชิงจำนวนมือของฝ่ายเดียวกัน ในเวลาเดียวกันพรรคเพื่อไทย เปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคเป็นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่าน 5 สมัย ซึ่งจะทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านโดยปริยาย เป็นจุดที่ทำให้ฝ่ายรัฐบาลฟากพลเอกประยุทธ์อาจจะหวั่นเกรงว่าหากถึงทีเด็ดทีขาดทางการเมืองต้องยืมมือฝ่ายค้าน การต่อสายหานายแพทย์ชลน่านจะยากกว่าสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนเก่าที่มีสัมพันธไมตรีที่ดีกับคนการเมืองรุ่นใหญ่ซีกพลังประชารัฐ และเมื่อร้อยเอกธรรมนัสยังคงบัญชาการเสียงในสภาอะไรก็เกิดขึ้นได้ โดยที่ฝ่ายค้านรอซ้ำดาบสองอยู่ สุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านได้กล่าวถึงการทำหน้าที่ของฝ่ายค้าน หลังจากเปิดเทอมการเมืองว่า ฝ่ายค้านยึดหน้าที่ตามกรอบกฎกติกามารยาทที่พึงมี การรวบรวมเอาปัญหาของประชาชน มาสะท้อนให้รัฐบาล และกระตุ้นให้รัฐบาลแก้ไข คือหน้าที่หลักที่เราต้องทำให้มีประสิทธิภาพในสมัยประชุมนี้ การกำกับการใช้งบประมาณแผ่นดินที่มีอยู่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดและตอบโจทย์ของประเทศของประชาชนเพราะรัฐบาลใช้เงินไปมากแต่ไม่เป็นผลไม่มีประสิทธิภาพและไม่ตรงจุด การใช้อำนาจที่ไม่ชอบมาพากลตลอดทั้งการทุจริตที่นับวันจะมีมากขึ้นทุกระดับ ต่อหน้าต่อตาเลยคือความรับผิดชอบของสสฝ่ายรัฐบาล ในการประชุมสภาที่มีทุกสัปดาห์และการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เราต้องสอดส่องดูแลและกำกับให้เขาทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ ที่ผ่านมาและอนาคตข้างหน้าการประชุมสภาเราพบเห็นว่าสสรัฐบาลจะมีปัญหาในการรับผิดชอบการมาประชุมมากพอสมควรทำให้องค์ประชุมไม่พอ หรือพออย่างบุดหวิดเราในฐานะฝ่ายค้านต้องอยู่เป็นองค์ประชุมให้ตลอดต่อไปนี้เราจะไม่เป็นองค์ประชุมให้แล้วเมื่อรัฐบาลมีเสียงข้างมากจนตั้งรัฐบาลได้รัฐบาลก็ต้องใช้เสียงข้างมากให้เกิดประโยชน์ต่องานสภาจะมาผลักภาระให้ฝ่ายค้านไม่ได้ คุณสุทินกล่าวว่าเราไม่มีเจตนาล้มรัฐบาลด้วยการนับองค์ประชุมแต่เราต้องกระตุ้นต่อมรับผิดชอบของรัฐบาลแต่ถ้าล่มติดต่อกันเรื่อยๆ 4-5 ครั้งรัฐบาลก็ต้องพิจารณาตนเองว่าปัญหารัฐบาลคือปัญหาของประเทศไม่ควรจะอยู่อีกต่อไป ถ้าล่มบ่อยๆฝ่ายค้านก็ต้องจี้ให้รัฐบาลรับผิดชอบลาออกหรือไม่ก็ยุบสภาไปเลยเลือกตั้งใหม่คุณสุทินยอมรับว่าไม่ง่ายที่จะเอาผิดรัฐบาลหากไม่มาตอบกระทู้แต่เราก็มีมาตรการตอบโต้กลับว่าถ้าคุณไม่รับผิดชอบต่อสภาไม่มาตอบกระทู้ฝ่ายค้านก็ไม่รับผิดชอบต่อองค์ประชุมให้คุณเราจะนับองค์ประชุมทุกครั้งไป ส่วนช่องทางอื่นๆในข้อกฎหมายเรากำลังศึกษากันว่าหากรัฐบาลละเลยการตอบกระทู้จะเอาผิดทางกฎหมายได้อย่างไร คุณสุทินให้จับตาว่าความแตกแยกในพรรคร่วมรัฐบาลเองที่จะส่งผลต่อฝ่ายนิติบัญญัติปัญหาองค์ประชุมไม่ครบเพราะความแตกแยกในพรรคพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาลต่อรองกันทะเลาะกันเล่นเกมในสภาตรงนี้แหละคือปัญหารัฐบาลจำนวนมือเยอะก็จริงแต่ปัญหาภายในฝ่ายรัฐบาลจะทำให้จำนวนมือไม่มีประโยชน์ที่ผ่านมาเขามีจำนวนมือเยอะแต่เวลาโหวตก็ชนะกันหวุดหวิดเพราะเขาเล่นเกมการเมืองกันเองส่วนฝ่ายค้านซ้ำดาบสองหรือไม่ก็ใช่แต่ถือว่าเป็นการทำงานปกติของเราที่เข้มแข็งกำกับก็ดีกำชับประสิทธิภาพของเราเป็นปกติเพียงแค่ดูการประชุมเริ่มต้นมาสัปดาห์เดียวสัญญาณที่สภาไปไม่ได้ก็เริ่มปรากฏแล้วก่อนจะถึงปีใหม่รัฐบาลคงอยู่ลำบากย้ำอีกทีเขาไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงง่ายหรอกแต่จะคุมไม่อยู่ทั้งเรื่องขององค์ประชุมล่มแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมแม้กระทั่งเรื่องโควิด -19 ซึ่งอาจมาจากการเปิดประเทศโดยไม่มีมาตรการรองรับที่ดีพอ ถ้าเกินสิ้นปีนี้แม้รัฐบาลยังเดินหน้าต่อไปได้ แต่ก็เดินได้แบบเป็ดง่อย ซึ่งทำให้เป็นผลเสียต่อประเทศ และผู้รับกรรมคือประชาชน จุดพลิกผันถ้าเขาเสนอกฎหมายการเงินพรก.กู้เงิน ก็จะมีปัญหาแน่นอน ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว กรรมติดจรวด สส.พลังประชารัฐอีกคนคิวต่อไป ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตาคุณสมบัติสส.ศิระ คดีฉ้อโกง โดยเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2564 ศาลรัฐธรรมนูญ ได้พิจารณากรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส.ของนายศิระเจนจาคะ สส.กทม. พรรคพลังประชารัฐ สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 มาตรา 98 วงเล็บ 10 หรือไม่ จากกรณีเคยต้องคำพิพากษาของศาลแขวงปทุมวัน ในคดีหมายเลขดำที่ 812/2538 คดีหมายเลขแดงที่ 2218/2538 ซึ่งเป็นกรณีที่นายศิระเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา ทำให้เป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 เป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 โดยศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยตามมาตรา 82 วรรค 2 และมีคำสั่งยกคำขอให้นายศิระหยุดปฏิบัติหน้าที่สสต่อมา ผู้ร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาและศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาไว้ในสำนวน และให้หน่วยงานและพยานที่เกี่ยวข้องชี้แจงตามที่ศาลกำหนดพร้อมจัดส่งเอกสารที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ 2561 มาตรา 58 วรรค 1 และกำหนดนัดแถลงด้วยวาจา ปรึกษาหารือและลงมติและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันพุธที่ 22 ธันวาคม เวลา 15 นาฬิกา โดยก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวส สส.บัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ได้ยกเคสเปรียบเทียบระหว่างนายสำลีกับนายศิระว่า กรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายสำลีรักษ์สุธี สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย หยุดปฏิบัติหน้าที่ กรณีมีผู้ร้องกล่าวหานายสำลีขาดคุณสมบัติที่จะเป็นสสว่า เรื่องดังกล่าวตนเป็นคนนำเสนอให้กับนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นคนไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเนื่องจากเราไม่สามารถยื่นกับศาลโดยตรงได้ ทำอะไรจะต้องผ่านประธานสภาเพราะต้องอาศัยเสียงสส1ใน10 ฉะนั้นการยื่นขอให้ถอดถอนกรณีของนายสำลีมีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 คือ ต้องคำพิพากษาจนถึงที่สุดในคดีเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งก็มีสสลงชื่อหลายพรรคไม่ว่าจะเป็นสสพรรคก้าวไกล เพื่อไทย แต่สสฝ่ายรัฐบาลไม่มีใครลงชื่อให้ อย่างเช่นกรณีนายศิระเจนจาคะ สสกทม พรรคพลังประชารัฐ มีสสถอนตัวไปหลายคน จนกระทั่งรายชื่อไม่ครบ จึงเป็นสาเหตุให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับฟ้องดังนั้นในกรณีของนายสำลีจึงต้องมีการลงชื่อเกินไว้ เพื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ นอกจากนี้กล่าวต่อว่าทางนี้ในกรณีของนายสำลีไม่จำเป็นต้องเป็นตนยื่นใครยื่นก็ได้ ถ้ารู้ข้อมูลว่าสสคนใดขาดคุณสมบัติในการปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถยื่นได้ ซึ่งเราจำเป็นต้องทำหน้าที่ของเรา เพราะเราต้องการสสที่ดี มีคุณภาพมาทำงาน ให้พี่น้องประชาชน ไม่ใช่มีแต่สสที่มีลักษณะเช่นนี้ ส่วนกรณีของนายศิระหากรับสารภาพเรื่องก็จบ แต่นายศิระไม่มีหนังสือรับรองว่าคดีถึงที่สุด ซึ่งคดีเกือบ 30 ปีแล้ว ผู้พิพากษาคนปัจจุบันก็ไม่กล้าออกหนังสือให้ แต่กรณีนายสำลีเมื่อเราสอบถามไปศาลก็ให้คำพิพากษามา และรับรองหนังสือคดีถึงที่สุดมาให้ สรุปแล้วก็เป็นไปตามมาตรา 98 วงเล็บ 10 คือ ต้องคำพิพากษาของศาลในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญา ฉะนั้นก็ขาดคุณสมบัติ อย่างไรก็ตามตนเชื่อว่าในปีนี้พี่น้องประชาชนคงจะได้รับข่าวดี กรณีของนายศิระจากศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนและประชาชาติธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี